มาดูที่ อี เอ็กซ์ สิบ พร้อมกัน จากวงจรไฟฟ้าดังรูปจงหาว่าจะสามารถเขียนแผนภาพเฟเซอร์ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นแค่เฟเซอร์อนุกรมหรือเฟเซอร์ขนาน แต่คราวนี้ดูรูปนี้สิ มันเรียกว่าเฟเซอร์ผสม เพราะว่าจะมีทั้งข้างล่างเห็นไหมต่ออนุกรมกันอยู่ และสองตัวบนคือต่อขนานกันอยู่ นี่คือเฟเซอร์ผสม คราวนี้มาดูนะ เทคนิคการเขียนเฟเซอร์ผสมเนี่ยเหมือนเดิมคิดอะไรไม่ออกเขียนตัวแปรให้หมดก่อน ไอ หนึ่ง มันจะเป็น I ของอะไรบ้างอะ
ไอของทั้งหมด
เป็น I ของทั้งหมดก็ไม่ได้ผิดนะ แต่สำหรับฟิสิกส์ I ทั้งหมดมันมีชื่อว่า ไอ อาร์ เอ็ม เอส ไง ไอ หนึ่ง มันผ่านแรงกำเนิดไฟฟ้าคือ ไอ อาร์ เอ็ม เอส และมันก็ผ่าน C ด้วยไหม
ผ่าน
อ่า
ดังนั้นก็เป็น ไอ ซี ด้วยเติมเข้าไป ไอ หนึ่ง ก็จะเป็นทั้ง ไอ ซี และ ไอ อาร์ เอ็ม เอส จากนั้นมาดู ไอ สอง ไอ สอง เนี่ยมันผ่าน L ตัวเดียวถูกป่ะ เราก็เคลียร์ตัวแปรเลยตั้งชื่อเป็น ไอ แอล ไอ สาม คอนเซปต์เดียวกัน ไอ สาม มันก็ผ่าน R ตัวเดียวเลยตั้งชื่อเป็น ไอ อาร์ จากนั้นมาดู choice เวลาเราจะทำเนี่ยก็ต้องทำตัวแปรให้ตรงกับที่ choice มี choice อ่ะมันก็มีทั้ง ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม และ choice จะมี วี บี ซี กับ วี เอ บี ด้วย มาดูทีละตัว วี เอ บี จะเป็นความต่างศักย์ของอะไรอ่ะ
ตัวเก็บประจุ
ถูก แล้วคือ วี เอ บี เราเลยตั้งชื่อเป็น วี ซี เลยเติมเข้าไป ตัวที่ยากขึ้นคือ วี บี ซี วี บี ซี มันจะเป็นความต่างศักย์ของอะไรล่ะ
วี อาร์ เอ็ม เอส
ยังไม่ครบ ต้องเป็น วี อาร์ เอ็ม เอส บวกกับ วี ซี เห็นไหมเพราะมันคร่อมสองตัว และมีอีก พอนอกจากจะคร่อมเส้นล่างแล้ว ความต่างศักย์มันจะเป็นระหว่างจุดสองจุดถูกป่ะ มันก็สามารถเป็นความต่างศักย์ระหว่างเส้นที่สองได้ด้วย ถ้าเป็นความต่างศักย์ระหว่างเส้นที่สองมันก็จะเป็นความต่างศักย์ของ วี แอล นั่นเอง และมันก็เป็นความต่างศักย์ของเส้นบนสุดได้ด้วย ถ้าเป็นความต่างศักย์ของเส้นบนสุดมันก็เป็น วี อาร์ นั่นเอง อ่ะ เข้าใจไหม
ครับ
พอเคลียร์ตัวแปรครบคราวนี้เราจะมาทำการเขียนแผนภาพเฟเซอร์ผสม มันมีหลักการนะ เป็นเทคนิคเลยพี่ช่วย หลักการเขียนเฟเซอร์ของวงจรผสมนะ ให้เริ่มจากตัวแปรที่ใช้ร่วมกันหลายๆอย่าง แต่ไม่ควรเป็น อาร์ เอ็ม เอส อ่ะ เติมอันนี้เข้าไป อ่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มเขียนเฟเซอร์กันนะ ตามเทคนิคที่ให้ไป เราควรจะเริ่มจากตัวแปรที่ใช้ร่วมกันหลายๆอย่าง แต่ไม่ควรเป็น อาร์ เอ็ม เอส ตัวไหนอะที่ตัวแปรที่มันดูใช้ร่วมกันเยอะๆ และไม่เป็น อาร์ เอ็ม เอส ตอนนี้มี ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม วี บี ซี วี เอ บี ถูกป่ะ ดูแล้วเนี่ยไอ้ตัว ไอ หนึ่ง ก็ดูใช้เยอะดีนะ ใช้ ไอ ซี กับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส อ้าว แต่มันมี ไอ อาร์ เอ็ม เอส ด้วยว่ะ เราก็ยังไม่ควรจะใช้ เพราะ ไอ อาร์ เอ็ม เอส มันเป็นตัวที่รวมทั้งหมด ถ้าเราเริ่มเขียนปุ๊บเดี๋ยวมันจะงง ตัวที่ควรจะเริ่มใช้ที่สุดก็คือควรจะเป็น วี บี ซี เพราะมันเท่ากับ วี แอล และ วี อาร์ ด้วยเป็นสองตัวไง ส่วนตัวนี้ไม่เป็นไร คือเฟเซอร์ในรูปการบวกเราจะไม่มีการเขียนอยู่แล้ว มันเป็นแค่ฐานที่เข้าใจเฉยๆว่า มันเกิดจาก วี อาร์ เอส บวก วี ซี ได้ แต่เราจะไม่เคยเขียนเฟเซอร์ที่บวกกันอยู่แล้ว บวกกันมันต้องวาดแต่ละตัวมาบวก แต่ไอ้ตัวนี้เป็นทางเป็นความหมายเฉยๆอ่ะหลังจากเราเคลียร์ความเข้าใจหมดแล้ว แสดงว่าเราควรจะเริ่มจาก วี บี ซี นั่นเอง เราก็ลากเฟเซอร์เลยเนี่ยลากไปเลยเส้นนี้ จริงๆไปทางไหนก็ได้ แต่พี่ชอบเขียนไปทางขวาก่อน สวยดี เขียนเสร็จปุ๊บเราก็เขียนตัวแปรเลยว่าไอ้นี่คือ วี บี ซี ซึ่งมันก็ย่อมเท่ากับ วี แอล แล้วมันก็ย่อมเท่ากับ วี อาร์ ด้วยไง จากนั้นลักษณะของการทำโจทย์ไฟฟ้าคือมันรู้หนึ่งรู้ทั้งหมด ถ้าเราเริ่มได้ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะต่อไปได้เรื่อยๆ ถูกป่ะ เหมือนเดิมเราก็ตั้ง Civic รอไว้ก่อนเลยก็ได้ เพื่อจะดูว่าใครนำใคร ก็รู้ วี แอล กับรู้ วี อาร์ แล้ว เราจะไปเขียน ไอ อาร์ กับ ไอ แอล ได้ไหม
ได้
เริ่มที่ R ก่อนเลยง่ายดี R เนี่ย V กับ I เฟสตรงกันไหม
ตรงกัน
ถูก R เนี่ย V กับ I เฟสตรงกันดังนั้น เราก็ใส่ ไอ อาร์ เข้าไปได้เลย อยู่ตรงนี้ไงเป็น ไอ อาร์ และตอนนี้ต้องละเอียดนะ จากสูตร V เท่า ไอ อาร์ โดยทั่วไปแล้วเฟเซอร์ของ V มันก็จะย่อมยาวกว่า I เสมอ เพราะว่าเฟเซอร์ของ V มันต้องคูณ R เข้าไปด้วยไง มันก็เลยยาวกว่า ยกเว้นถ้า R ตัวเนี้ยเป็นทศนิยม เพราะถ้า R ตัวเนี้ยมันเป็นทศนิยมปุ๊บเวลาคูณกันถูกป่ะ เช่นถ้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ค่า V มันก็จะลดลง อ่ะ จากนั้นเราก็มาเขียน ไอ แอล L นี่ใครนำอ่ะ
วีนำ
ถูก นี่ไง จากเทคนิค Civil เวลาดู ถ้าเราปิดตัวแรกถูกป่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาเขียนปุ๊บ L นะ V จะนำ I เป็นเทคนิค พอเรารู้ว่า V นำ I V อยู่ด้านบน เฟเซอร์ที่เราต้องเขียน ไอ แอล เลยต้องอยู่ด้านล่างนี่ไง คือเวลาเขียนเนี่ยมันจะดูตามมุม ก็คือเหมือนเป็น ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ถูกป่ะ อันนี้คือมันก็จะหมุนตามแบบนี้ แต่มันก็สามารถหมุนถอยกลับได้ ถ้าเราหมุนถอยกลับมาด้านนี้มันก็เหมือนเป็นลบเก้าสิบองศา เราเลยรู้แล้วว่านี่ไง ไอ แอล อยู่ด้านล่าง ก็จะตาม วี แอล อยู่เก้าสิบองศา พอเราได้ ไอ อาร์ กับ ไอ แอล เขียนตัวแปรเพิ่มนิดนึงนะ ไอ อาร์ ของเราก็คือ ไอ สาม นั่นเอง ตามโจทย์ก็ใส่ไปด้วยมันก็ย่อมเท่ากับ ไอ สาม ส่วน ไอ แอล ตามโจทย์ ก็ย่อมเท่ากับ ไอ สอง ด้วยอยู่ข้างบน อ่ะคราวนี้ไปดูที่รูป แต่จากรูปเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า ไอ อาร์ กับ ไอ แอล มันจะรวมกันเป็นอะไรได้อะ
I I S
ถูกนี่ไง ไอ อาร์ เอส มันก็จะแยกไหลกลายเป็น ไอ แอล กับ ไอ อาร์ ถูกป่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเราเอา ไอ แอล กับ ไอ อาร์ รวมกันมันก็จะย้อนกลับมากลายเป็น ไอ อาร์ เอส แต่เวลารวมมันเป็นต้องรวมเฟเซอร์แบบไฟฟ้ากระแสสลับก็อยู่ตรงนี้ละเราก็สามารถปะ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 มาอย่างนี้ แล้วก็ลากทะแยงเลยอ่ะสีแดงตัวนี้ก็จะกลายเป็น ไอ อาร์ เอส ซึ่งเท่ากับอะไรด้วยอ่ะตามโจทย์
ไอหนึ่ง
ถูก ไอ อาร์ เอส มันก็ย่อมเท่ากับ ไอ หนึ่ง และเท่ากับ ไอ ซี ด้วยไงอ่ะเคลียร์ตัวแปรเพิ่มเข้าไป มี ไอ ซี เพิ่มขึ้นมา พอมี ไอ ซี เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะไปเขียน วี ซี ได้ถูกป่ะ ก็จาก Civil เหมือนเดิม จาก Civil เราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราดู C มันก็จะเขียน I ก่อน V ถูกป่ะ แล้วคือจาก Civil เราก็จะรู้ได้ว่า C เนี่ย I จะนำ V เรามี I แล้ว แสดงว่า V ต้องตามหลัง วี ซี ก็ต้องเขียนไปทางด้านนี้ ตามหลังอยู่ เก้าสิบ องศา แต่ วี ซี ของเราเนี่ยตัวแปรก็คือ วี เอ บี นั่นเอง เคลียร์ตัวแปรเพิ่มด้วย แล้วก็ใส่มุมฉากเข้าไปด้วย เพื่อให้รู้ว่ามันตั้งฉากกันนะ มุมฉากก็ใส่ไปตรงนี้ อ่ะ เข้าใจยัง
ครับ
พอเราได้เฟเซอร์นี้ปุ๊บ ซึ่งเป็นเฟเซอร์ผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเข้าไปเช็คกับบทไง แต่เราต้องหมุนนะ เพราะว่ามันแค่บอกว่าใครนำใครก็ขึ้นอยู่เขาว่าเขาหมุนแล้วกลายเป็นรูปไหน อ่ะลองหมุนดูสิ จากเฟเซอร์ที่เราเขียนเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็นรูปไหนอะ
รูปสาม
ทุก พอหมุนเสร็จปุ๊บ มันจะกลายเป็นรูปสามไง ตัวเนี้ยหมุนปุ๊บ มันก็เหมือนกึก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 ไปเรื่อย วี เอ บี ก็มาหมุนอยู่ตรงนี้ไง ไอ หนึ่ง ก็หมุนมาอยู่ตรงนี้ ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบข้อสาม